วันนี้คือแมวเราตอนอาบน้ำเสร็จนี่ ชื่อฟิวเนาะ ดูหน้าทุกคน ดูหน้าเขาสิ ตัวนี้ชื่อว่าฟิวเนาะ
เร็ว
ค่ะ
ตัวนี้แม่ให้พี่ฟิวนะ ให้ฟิวนะ
โอเคค่ะ
ไม่ได้สวยอะไร
นี่ชื่อว่าฟิวเป็นแมวแบบสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีดูเขา
มาแม่เช็ดให้นะไม่ฟิว
เดี๋ยวแป๊บนึง สวยมะ ปิดเทอมแล้วหน้าสวยเลย ดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขามองแม่ดิ ทำไรผมเหรอ จะทำอะไรผมเหรอ ผมใกล้แมวตัวหนึ่งนะอีเจ๊อีเจ๊ อย่ามาเอาขี้มูกมาป้ายจมูกกันนะ อีกอลัม อีกอลัม กอลัมกอลัมจ๋า กอลัมเขามองหน้าแม่เรา ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าแม่เราแม่เราก็ปากแชมพูปึ๊ดมาเลย เมียว แฟไปกับฟิว หลับตัวเนาะ ฟิว
ไปแย่ง
จะเล่นเหรอ แล้วดูอีกตัวเล็กนะ ดูหน้าน้อง ก็เล่มล่างสอง มันก็ล้ำไหม ช้างกูอยู่ไหน จิ้มคอย จิ้มคอยจิ้มคอยจิ้ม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 
เอามาแม่เช็ดตัวให้น้องก่อน
ฟิวเดินมาหาเลย ดูหน้าดิ วิ่งร้องด้วย แม่ก็จะพาน้องไปหา ดูแผลสิฟิวเว้ย
ไปเอาหวีมาให้น้องอันปะ
โอเคเดี๋ยวมา
หวีสีอะไรดีอะ
สีอะไรกัน สีน้ำตาล
สีเขียวอะ ไม่ใช้
นี่ครับ
ให้ฟิลมันเนาะ เดี๋ยวซื้อใหม่ ฮะ
<laughs> ร้องร้อง <laughs> เสียงร้องน่ารักอะ
มาลูก
อะไรอะไร แมวเลียแมวเลีย ต้องการแมวเลีย เสียงคือแบบ
ก็สีเนี่ยเขาจะสบายตัว
เฮ้ยเฮ้ย น่ารักอะ <laughs> อะไรอะ อะไรเขียวๆด้านบนอะ
นั่นดิ
มันคืออะไร
ลิ้นจุกปากเนี่ยโอ้เก็บลิ้นไป
ไม่เจ็บหรอก <laughs> แมวพันธุ์ที่จุกปากอะ วิแก้มตุ๋ยเลย
มาเนี่ย
แก้มตุ๋ยแก้ม
มาทางนี้สิ ไปติดมุมอยู่แล้ว
ที่บอกนี่ครั้งแรกที่หนูได้หวีขน ต่อแรงมาก ฟิวอย่าตูดโด่งลูก ต้องรอให้ขนแห้งก่อนค่อยเอามาหาหมอนะเพีย พอมอง มาเร็ว
บอกพ่อหวีเนี่ยแม่ไว้หวีฟิลมัน
ไม่ใช่พ่อเอาไว้หวีผมแล้วจะทำให้เธอ ชิปปี้ชิปปี้ชาป้าชาป้าเลย น่ารักจังเลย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 
ไปดิ
อ่ะ <laughs> คนดังไปไหนครับคนดัง อู้คนดัง พอเหอะ